ปลาขาว
อันนี้แกงบอลนะคะ
รับอะไรไหมคะยำก็มีนะพี่
อันนี้แกงนางหวานค่ะ
เออ
นี่ น้ำพริกก็มีนะคะ
นั่น น้ำพริกอร่อย
น้ำพริกอร่อยมากเลย
เตโมง เทน่ะ เจอจริงๆนะขายปลาด้วยขายของดักปลาด้วยเนี่ย
อันนี้ขายปลาได้ดักได้ค่ะ ปลาขาวนะคะอันนี้
หมานแท้ๆเด้นี่นี่
หมาล่าค่ะหมาล่า
<laughs> ทางนี้ก็
ยำก็มีนะคะยำ
ทางนี้ก็เป็นมาล่าไหม
ยำก็มีนะพี่ยำยำเสียบ
นี่ โอ้ยอันนี้ขนมจีบซาลาเปา นี่น่ากินมากเลย นี่
เอาเท่าไหร่ดีวันนี้
เอา ฮะ เอาร้อยหนึ่งอ่ะอ่า อะไร วอเจ้าซาลาเปาเหรอเอากี่อัน เต้เอาไหม
ซาลาเปา
เอาซาเปากี่ลูก
เต้ถือกุ้ง เออมามากับมากับยายก็ต้องช่วยช่วยยายถือดิ <laughs> ไป